ก็สวัสดีครับนี่มาตอน EP ห้านะตามติดสถานการณ์น้ำนะอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชกันเลยทีเดียวเชียวนะ ก็ เราจะไปดูเส้นวัดกระดังงากันนะว่าเขา รถเล็กรถใหญ่ไปได้หรือยังนะจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่เราก็ไม่ไลฟ์สดนะเพราะว่า เออเน็ตมันไม่ค่อยแรงนะ บางพื้นที่ก็ไม่มีสัญญาณนะเราถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็ลงลงไปเลยดีกว่านะ มันได้ชัดเจนด้วยนะดูอะไรได้เห็นชัดเจนนะถ้าไลฟ์สดเนี่ยก็ กล้องก็โคตรสั่นกันเลยทีเดียวเชียวนะ โอเคเส้นวัดกระดังงาจะเป็นไงเดี๋ยวก็ ติดตามชมกันได้เลย เลี้ยวไหนมา
พ้นไปอีก ถึงหน้าก๋วยเตี๋ยวที่พ้นไปอีก จะเข้าไปทางวัดเหรอ
เลยเหรอไปทางนั้นเลย
ไม่ ไม่จะไปขวาไปทางวัดหน่อยนี่จะขับไม่อะไปไหนอะ
ไม่เราจะไปดูวัดกระดังงาไงเข้าใจป่ะเพราะว่าเส้นนั้นมันท่วมเยอะเราก็จะไป
หน้าด่านเลย
สำรวจหน่อยเผื่อเป็นประโยชน์นะ ถ้าไปไม่ได้ผมก็จะไม่ไปนะ <laughs> ไม่ต้องเสียใจนะนี่รีโวลุยน้ำได้ เอ่อระดับหนึ่งแล้วนะแต่ว่าท่านหนักเกินผมก็จะไม่ไปนะนี่เส้นนี้วัดกระดังงาเอาไปลุ้นกันว่ารถ เจ้ารีโวเราไปได้หรือเปล่านะ ถ้ารีโวไปได้นี่ก็คือ เอ่อ รถกระบะยกสูงทั่วไปก็ไปได้นะหวังว่าเป็นประโยชน์นะคลิปนี้ นะ ก็ถ่ายวันเดียวลงวันเดียวเลยนะเนี่ย โอ้ลงแล้วนะ
ไม่ทุ่ม
นี่ซอยวัดกระดังงา
ตรงนู้น ไม่ใช่ซอยนี้ไม่ใช่ตัว
เหรอ
ตรงนู้น
เขาบอกซอยวัดกระดังงา
ตรงนู้นที่ตัว
ไม่ใช่ซอยชายทะเลตรงนี้ท่วมไป
เรา
พอเลี้ยวซ้ายมาเอาเป็นวัดกระดังงานะครับนี่ เส้นนี้ก็ใช้ได้นะ น่าจะหมดแล้วนะ ลงหมดแล้ว อืม นี่ก็ซ้ายมือเป็นวัดกระดังงานะครับเนี่ย นะ
ไม่มีนะกับรถจ้ะ
นะก็น้ำลงหมดแล้วนะเส้นนี้ก็รถเล็กสามารถสัญจรได้แล้วนะเดี๋ยวผมก็ จะกลับรถนะไปทาง ซอยในเปรตนะ บ้านเปรตนะ แถวๆสมิธชุนฝั่งนั้น ทำอะไรกันเนี่ย
ล้างรถ
อ๋อจับปลา นี่ครับวัยรุ่นจับปลากันเลยทีเดียวเชียว ก็มาได้แล้วนะครับเส้นนี้ มา เราจะไปทะลุเส้นชายทะเลกันเลยนะครับเส้นนี้ไปทะลุชายทะเลได้นะ ก็น้ำก็จะลงไปทางสี่แยกขนอมที่เราผ่านมาอีกทีหนึ่งนะโอ้โหใครว่าน้ำลงวะเนี่ย ก็ลงแล้วนะแต่ว่าก็ยังมีประปรายเล็กน้อยนะรถเล็กยังสามารถสัญจรได้อยู่นี่เขากำลังยกยอกันเลยติดไปเชียว นะเดี๋ยวเราให้ดีแม็กคันนู้มาก่อนนะ ตรงนี้
ย้ายได้ได้มาเจอแล้วดิ อืม
น่าจะไปได้ แต่ว่าให้รถเข้ามาก่อนดีกว่า เส้นนี้แน่เลยที่เขาว่าท่วมๆกันเยอะนะ ก็ปลูกข้าวข้าวหรือหญ้าวะเนี่ยข้าว
ย่า
อ๋อหญ้าเลยที่มันอยู่อยู่อยู่บนข้าวเลย นี่รอดีแม็กมาอยู่นะ ก็ยังมาได้นี่ดีแม็กตัวที่ยังมาได้นะพอเรารีโวยกสูงสองนิ้วสบายอยู่แล้วนะครับ ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะนี่เพราะว่าข้างซ้ายมือเป็นคูเลยนะ อันนี้ก็เกาะเส้นกลางไว้ก็แล้วกัน ก็เหมือนเดิมมาลดกระจกสักนิดหนึ่ง นะ โอ้โหใช้ได้นะบริเวณนี้เป็นนานะ
ดูดูดู รถทางนี้ด้วย ทางนี้ด้วย
ก็ยกยอกันสนุกสนานนี่แก๊งวัยรุ่นก็
ระวัง
กำลังเล่นน้ำอยู่อย่างสนุกสนานนะ เด็กๆก็ไม่ค่อยเครียดอยู่แล้วนะ ส่วนมากผู้ใหญ่จะเครียด
โอ้โหเอฟเฟกต์
เด็กๆเห็นน้ำท่วมนี่ก็สนุกสนาน
โอ้โหเอฟเฟกต์
ฮะ
เอฟเฟกต์นี่เอฟเฟกต์นี่เอฟเฟกต์
น้ำเจริญเพชรสูตรยายแช่มข้างบ้านนะ
อ๋อมีรถไหมรถขายมีรถเลย
น้ำแม่เท่าก็น่าจะไม่เหลือโอ้โหข้างหน้าโคตรหนักกันเลยทีเดียวเชียวนะไม่แน่ใจว่าจะไปได้หรือเปล่า
นู่นรถเขาลุยมาอยู่นู่น
นี่ครับรถตัวเตี้ย โอ้โหลุยแบบนั้นอันตรายมากนะรถอาจจะดับได้นะครับเพราะน้ำมันเข้าในตัวเออใบพัดใบพัดอะไรเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายนะ
คันนั้นเตี้ยใช่ไหม
โอ้โหแม่เจ้า เตี้ยนะตัวเตี้ยเคอรี่นะเคยไปส่งบ้านเราด้วย ไม่แนะนำนะให้มันลุยแรงเลยขนาดนั้นนะเพราะว่าเรา
ตัวเตี้ยนะ
เราขับไปเรื่อยๆก็ไปได้นะมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะ
ตัวเตี้ยเหรอ
นี่แก๊งวัยรุ่นประจำหมู่บ้าน <laughs> พรุ่งนี้มีรีสอร์ทด้วย
ตัวเตี้ยเหรอตัวนั้น
นะ EP ห้านะ
ตัวเตี้ยเหรอนี่ หน้ามันเหมือนตัวสูงอะ
ตัวเตี้ยนะเคอรี่นะเคยไปส่งบ้านในหัวประจำ โอ้โหเคอรี่ก็ไม่หวั่นไม่ไหวนะระดับน้ำ
ผ่านเองเนาะ อ๋อ
โอ้ตรงนี้รถเล็กอย่ามาเลยนะ รถพวกรถเก๋งรถกระบะโรเตี้ยอย่ามาดีกว่า ว่าโคตร โคตรเยอะกันเลยทีเดียวเชียวตรงนี้นะครับ
นาแม่เท่าเลยจริงๆตรงนี้
น้ำไม่เท่าอยู่ ซ้ายมือ เอ้ยขวามือนะขวามือเดี๋ยวไว้เลี้ยวไปดู โอ้โห นี่ดูระดับน้ำ เขาลงไปครึ่งคนกันเลยทีเดียวเชียวนั่นเนี่ย ก็เพื่อความปลอดภัยนะโหมดโฟไฮดีกว่า นะเพิ่มแรงตะกุยนิดนึง น้ำเยอะมาก
ร้านกาแฟตรงนี้ โอ้แม่เจ้า
ลึกนะมวย
ลึกหลวง
ก็คือเออครึ่งล้อ ครึ่งล้อรถรีโวยกสองนิ้วนะแม่เจ้าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวเชียวว่าทำไมรถเคอรี่เขาแถบพุ่งเหลาแรงครับเพราะว่ากลัว เออกลัวดับแน่เลยนะ รถโตก็ไปได้นะไปเรื่อยๆค่อยๆดันไป ลึกใช้ได้เลยโอ้แม่เจ้าตอนนี้มิดล้อแล้ว
โอ้ลึก เออหลวงได้การแล้วหลวงอย่ามาซ้ายแรงแต่หลวงไปขวาหน่อยตายิ่งซ้ายยิ่งตื้น
ยิง
ยิ่งลึกลงไปขวาหน่อยนะ
มิดล้อแล้วครับตอนนี้รีโวเราลุยน้ำโอ้โห
ฮะคันนั้นจะมาเหรอ
มีรถเก่าเรามาลุ้นกันว่าไปได้หรือเปล่านะ
โอ้
ก็รถเล็กอย่ามาเลยนะนี่ยกสองนิ้วยังมิดล้อเลยนะแม่เจ้าโว้ยนะ โอ้โหโคตรอันตรายกันเลยทีเดียวเชียว อ่าแม่เจ้านี่ถ้าฟอร์ดเรนเจอร์มาก็คงเออเหนื่อยนะครับ นี่ครับรถไฟฟ้านะไฟฟ้าและแอร์ น่าจะไม่รอดนะพี่ถอยไปเถอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูดูเขา
แต่เขาเขาดูเราก็น่าจะรู้ว่ามันลึกขนาดไหนนะรถเราโคตรสูงแล้วนะยัง
ช่างเขาเลยเดี๋ยวเขาดูเขาก่อน
โอ้โห
เขาจะไปนั่นแหละเขาคนพื้นที่
ไม่น่ารอดนะพี่ถอยดีกว่านะเพื่อความปลอดภัยนะผมว่า
จะไปเหรอ
เขาลุยไปแล้วนะ
เขาจอดดูดิ เขาจอดดูลงไปถ่ายเขาก่อนดิลงไปถ่ายเลย
แล้วก็จะ ตายนะแม่
ลงไปถ่ายเลย
ตายอะ
ลงไปถ่ายคลิป ลงไปถ่ายเลย แม่เจ้าแม่เจ้า
ให้เขาไปก่อน มาจะโวยนะเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างนอกสักนิดนึง ครับนี่มาดูลอกรถกันหน่อยนะนี่ ก็รีโวเราไปได้อย่างแน่นอน นะเกือบมิดล้อเลยนะเมื่อกี้โอ้โหเอ้าเดี๋ยวไปดูเส้นทางกันหน่อย ตอนนี้มันก็จะทะลุชายทะเลได้นะเส้นนี้ก็เออรถเล็กอย่ามาเลยนะ <laughs> แต่ว่าเขามาแล้วนะเราห้ามไม่ทันนะเราไม่กล้าห้ามเขาด้วยนะเขาปิดกระจกนะแต่น่าจะไปได้นะข้างล่างเป็นพื้นปูนนะ อือ นะนี่ไปซะแล้วนะ โอเคนะนี่ก็อย่ามาเลยนะรถเล็กนะรีโวเรายังใจหายแวบเลยเมื่อกี้ นี่ครับล้อสะอาดกริบเลย นะ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อนะ เอาเดี๋ยวดูหนุ่มสวนปาล์ม สวนปาล์มเขาน้ำท่วมนะไม่ใช่สวนปาล์มเรานะ ไปกันต่อนะครับ นี่รถเก๋งถอยกลับแล้วนะ ไม่ไหวนะมันค่อนข้างจะลึกเกินไปนะ รีโวยังเสียวๆอยู่เลยนั่นไม่อยากนี่ครับก็มาทะลุเออเส้น
หาหน้าด่าน
ชายทะเลนะหาดหน้าด่าน ก็จะเลี้ยวขวาไปนะไปออกน้ำไม่เท่าได้ อันนี้ โอ้โหรถหาเสียงจะเลี้ยวนะ ไปไม่ได้มั้ง
ไม่เลี้ยวก็ติดไป
ไม่ใช่เขาติดป้ายเฉยๆมีรถไหม
ไปเลยไม่มีไปเลย ไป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 
ก็คือเส้นนี้นะครับอย่ามาเลยนะรถเก๋ง รถเตี้ยทั้งหลายนะไม่ต้องมา มาก็ ไม่รับประกันว่ารถจะดับหรือเปล่านะ นี่ก็อยู่เส้นเลียบชายทะเลกันแล้วนะ เราจะไปทะลุเส้น
โอ้โหคลื่น
คลื่นโคตรแรงเลย เส้นบ้านในเพลา บ้านเปล็ดนะครับบริเวณนั้น ไม่รู้ว่ามีน้ำขนาดไหนนะ
คลื่นโคตรสูง มันคืออะไรเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าหมอกหรือควันนะน่าจะเป็นหมอกนะไอหมอก
ไอ้น้ำเหรอ
น่าจะ นี่ครับน้ำแม่เท่าอยู่ขวามือนะก็น่าจะจมน้ำไปแล้ว <laughs> นะครับ มันจะเรียบร้อยแล้วแหละ <laughs> น้ำแม่เท่าก็ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะ
ดูคลื่นดีเลย
คลื่นก็หยาบซะเหลือเกินนะค่อนข้างแรงนะช่วงนี้ก็ไม่แนะนำให้คนมาเล่น น้ำนะโอ้โห โคตรแรงเลยไม่ได้ถ่ายดูนะ โอเค เลี้ยวซ้ายก็จะไปหาดในเพลา เลี้ยวขวาเราก็จะเข้าบ้านเปรตนะครับ เราจะเข้าบ้านเปรตกันนะ เพราะว่าเส้น ตัดใหม่เลียบชายทะเลไม่แน่ใจว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับ บริเวณเขาไผ่ดำก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้ำลงหรือยังนะ
เก่งมาก
โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเดี๋ยวก็ตัดเป็น อี พี ที่หกกันเลยทีเดียวเชียวแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม